สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่ต้อนรับน้องสู่ไร่นางเลิงครับผมนะครับ วันนี้ ผมก็ ยังพาพี่พาน้องมาอยู่ในเกาหลีใต้คือเก่านะครับ ที่นนคนไทยในต่างแดนค่ายแรงในต่างชาตินะครับยังพาพี่พาน้องมา ดูวิถีชีวิตของคนไทย ในเกาหลีใต้นะครับ ที่มาพำนักอาศัย ค่ายแรงอยู่ในต่างแดนนะครับพามาดูชีวิตว่าทำงานกันแบบไร หน้าฮ้อนใช้ชีวิตกันแบบไรหน้าหนาวใช้ชีวิตกันแบบไรหน้างานเป็นแบบไรนะครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ หน้างาน โซลาร์เซลล์นะครับ ที่ผ่านมาก็ได้ทำงานกันไปแล้วก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องดูนะครับ แต่ตอนนี้มาให้พี่น้องได้เห็นว่า ช่วง ปลายเดือนมกรานะครับยังหนาวอยู่พี่น้องเห็นทางด้านล่างปะครับว่า มีแต่หิมะนะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย หนาวนะครับกับบรรยากาศติดลบอยู่ที่ห้าถึงหกองศานะครับ วันนี้ก็เพิ่งมาถึงหน้างานกัน นะครับ ถึงหน้างานกันก็ กำลังกินข้าวกันไปพี่น้องก่อนไปดูคลิปฝากพี่น้องกด ไลค์กดแชร์กดติดตามในที่สำคัญ กดกระดิ่งดำเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป ไป นี่พี่น้อง ดูนะครับ โซลาร์เซลล์มีแต่หิมะนะครับ ถึงหน้างานกันก็เพีย วิถีชีวิตนะ น้องเอ้ยแต่ละคนนะ
ถุงมือถุงมือเขาหน่อย
ดูเลย แสดงว่าเนี่ย
ใส่ถุงมือแล้วกินข้าวอ่ะ
ดูนะ แสดงกินข้าวเองทอดมือไปได้
ไม่ได้หรอก ใครก็เคย
โอ้
กินมือเปล่าจะตายตัว
โอ้ตาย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 เย็นจิ๊บจิ๊บลงเอ้ย โอ้ เลย ขนาดดินนี่ยังเป็นน้ำแข็งหมดนะ
ลบห้าละ
อืมลบห้าองศาบ่ อืมยิ่งกว่าฝึกคอมมานโด อืม บ่อะไรดิเห็นมือสั่นๆนี่หนาวดิเย็นมือจิ๊บจิ๊บนี่เนี่ย
ลงมา
โอ้ มาพี่น้องกินข้าวกินปลากันมาเนี่ย ตกอุ่นมากับเขาอะคุณนะ เสียวพุด เนี่ยบักเยิ้มบุญนะ งนนะ มังนก
แบบแบบว่าไม่ต้องเปิดปากกินข้าวได้ไหมวะ
หาสหายวันนี้พี่น้องเลย เนี่ย เนี่ย ทำอะไรเนาะวันเนี่ย เรื่องใส่ฝุ่งใส่ไฟก็ดื่มหมดแล้ววะ โอ้บ้าพี่น้องเขาอยากกินข้าวกันครับผม ต้มฮ้อนๆ
เอา อะไรวะเนี่ย
วันนี้ก็มาเก็บงานกันพี่น้องเลย นะครับ โอ้ เก็บงานนะครับ ใช้ เหล็กชากยึดเสา นะครับทำเป็นกากบาทไปเนี่ย เนาะ โอ้ยคุณนะทีมงานนะ ใส่แบงค์นะครับ อีกไม่สามคนก็จำไส้อยู่พุ่นนะเสาไฟฟ้าพุ่นละพี่น้องเลย ผมกับน้องก็มา ทำกับบ้านเก็บงาน นะครับเนี่ย มีแต่หิมะทั้งนั้นบนโซลาร์เซลล์อะ เออ เออ โอ้เย็นพี่น้องเลย โอ้นี่ก็ยังปล่อยๆอยู่ นะครับ โอ้คัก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  พื้นลงพื้นดินเป็นน้ำแข็ง อืม นี่ใส่อย่างนี้มันเนี่ย เกาหลีเกาหลี
빨리 빨리 해야 돼.
네네네. 아, 알았어. 빨리 빨리 อย่างเดียวพี่น้องเลย
여기에 똑같이.
เออ ไปผัวสุโย
여기 똑같이.
여기에 여기에 맞아요?
어, 여기 아니야.
네. 어떻게 해요?
여기 말고 여기.
네. 어, 여기. 아, 여기 두 개. 음.
네, 똑같아.
아, 알았어요. 알았어요, 알았어요.
오케이.
알았어요. ตรงนี้อันหนึ่ง ตรงนี้อันหนึ่งแล้วก็เป็นช่องอันหนึ่ง
네?
เนี่ย
네.
อืม เนาะ คือกันนะเห็นปะ เออ แล้วก็เว้นไปช่องหนึ่งแล้วก็เว้นไปช่องหนึ่ง ห้องมุมสองช่อง โอเค 알았어요.
มากแล้วเนาะ
นี่หัวหน้าเนี่ยหัวหน้าจิบกาแฟใจเย็นดูงานนู้นนะทีมงานจำไส้ คุณนะ ทีมงานจำไส้ <laughs> คุณนะกอดอกดูงานนู้นนะ
ผู้จัดการผู้จัดการ
เออเออเออคุณนะบรรยากาศนะจะธรรมดานะ คุมงานทางบนก็มีอันนี้คุมงานทางล่างเนี่ย เด็กการ บักนกบักนก โอ้ตาย อันนี้อันนี้กรรมกร กรรมกรรอดึงไส้เข้าเนี่ยนะ จัดไฟ จัดไฟจัดไฟโอ้ย โอ้เย็น เย็นมือพี่น้องเลย ต้องเอาไฟอังมือตลอด โอ้ยบรรยากาศ โอ้ยบรรยากาศหิมะตก เฮ้ย เออ เดี๋ยวดิ โอ้เขาสวิตละ แฟนฮอน โอ้ นั่นทีมงานนะ จำไส้ ลงหม้อเลย อืม เอาอีกแล้วพี่น้องเลย ตกหน้า เริ่มตกหน้ามาอีกแล้ว หิมะพุ่นนะ ดูไปบนเข้าพุ่นนะ เอ้ยตาย นี่เพิ่งเริ่มต้นพี่น้องหน้าตึ๊บมาพุ่นนะพุ่นนะ ดูล่างเข้าไปพุ่นนะ อืม
เอาจนพูดละพี่น้องเอ้ย
หาจุนพุ่นแล้วไปเลย อันนี้เป็นหิมะ ส่งท้ายปีก็ได้พี่น้อง ว่านี่มันปลายเดือนมกราแล้วครับ เออมาแล้วพุ่นนะ
เออ
อ่าเสร็จละ
ยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วหิมะก็ เริ่มตกโปรยไปมาแล้ว ชีวิตคนไทยในต่างแดน ค่ายแรงในต่างชาติพี่น้องเลย
แก้เกินเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย
เบิดมือ จังแมนคักเนาะจังแมนทุกคนคักเนาะ
ว่ามันเกิดวัดมือสิมันเก็บไปฝันมั้ง เออ
เอาใส่แล้วมา เอา มา มาเป็นพายุอยู่นะเห็นไหม หางออกไปว่าไรไอ้คือจุงจุง นี่ก็ใส่อุ่น ให้กำลังใจคนจำไฟ นก โอ้ตาย หนาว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  จำหลงหม้อเลยอันนี้เขาจำหลงหม้อเลยเนาะส่งไปรัฐบาลเลย อืม ติดตั้งโซลาร์เซลล์ค่ายไฟฟ้าให้รัฐบาลพี่น้องดู น้ำบักนนนะพร้อมขนาดนะลวงกระเป๋า ปันฟูแมนอยู่พุทธ
ประเทศนี้
โอ้ตาย
ประเทศนี้ขายไฟให้รัฐบาล
เนี่ย เออ
ประเทศเราเอยรัฐบาลขายประเทศให้ไฟฟ้า
หิมะก็มาจังหุ่นนะ นี่ก็ข้างหุ่น โอ้ตาย อืมพอสุดเก่าละลายหมดสุดใหม่ใหม่ไหมแล้วหิมะ โอ้ครับ โอ้ของจังพุ่นนะ จังแม่นคักมันนะ
หนาวก็หนาว
ยามไหนก็ยามนั้นโอ้ยพี่น้องเอ้ย นะ โอ้ ปักจังนะ ดีแล้วดีแล้ว หมดมาคอนโทรลกันนะ หักจัง เสร็จแล้ว จะไปผลไม้วันนี้ เส้นสุดท้ายแล้วปะ ไม่เขียน โอ้ยมักก็มาจากวันนี้ โอ้ยตายใช่ไหม มาบัดทีนี้เคลียร์งานกันแล้วบัดนี้ แล้วเก็บขยะกันแล้วบัดนี้ โอ้ยดู โอ้สี่ห้าโมงแล้ว หิมะเริ่มละลายแล้วบัดนี้ โอ้ มาทำ มาทำกันตั้งแต่โครงสร้าง จนยกแพงขึ้นต่อสายฟงสายไฟ เทปูนเทปูนแล้ว แต่ช่วงนั้นผมไม่ได้ถ่ายไว้ให้พี่น้องได้ดูกันนะครับมา ในท้ายตอนช่วงเก็บงาน โอ้ยพี่น้องโครงสร้างเข้า เสาหน้าซีเหล็กซาก ยึดประคอง ซ่านไว้นะครับ ข้างล่างก็เป็นปูน เทคานยึดไว้ทั้งหมดพี่น้องเอ้ย โซลาร์เซลล์พี่น้องเอ้ย นี่ เราเก็บขยะเคลียร์งานแล้วบัดนี้
นี่ครับนี่
คุณนำทีมโดยไกลหัวหน้าชุด
ตรงนี้ต้องแดงโบกให้ตกแกเห็นพร้อมได้ว่าหอดใส่แล้วตกแกยันหลักไก่
ไปใกล้ไป
เนี่ย เนี่ยมันเนี่ยต้องโบกต้อง
โดยรอบก็ต้องมีรางน้ำ รางน้ำรอบเดียวมันโซลาร์เซลล์อ่ะ
ผู้ใดเห็นคลิปนี่มันจะเลียใจนะ
ก็วางแผนพร้อมดีบุญนะ
ทัศนศึกษา
ถึงนะป่าลูกเสีย
เมื่อไรเรื่องนี้มันนี่ต้องแก้ออกออกได้พี่น้อง
ไล่เก็บขยะ
ส่งงานนะพี่น้องส่งงาน
ส่งงานแล้วบัดเนี่ย
ต้องแก้ต้องหยังเนี่ยเมื่อไรเด้ เขาจะหายเอาเด้ต้องแก้คุ้มงาน
อืม
มา
ทีมงานนะ
มีหน้าที่แกะก็แกะอย่างเดียวที่
เออ
มีหน้าที่รวบรวมขยะใส่
เออ ไฟทื่อทุ่งก็ทื่อทุ่งตามเนี่ยบัดเนี่ย
เกาหลีเนี่ยมันเป็นระบบนะ
ใส่ใส่ ใส่สุดมีแล้วสั้นจุกเนี่ยไอ้นนท์เนาะแห่งวันอีกไหมบัดเนี่ย
ชุดชุดมันสั้น
ระบบนะครับนี่ระบบงาน
ใส่ชุดอุ่นกันนะ เห็นข้าวๆนี่เป็นแต่หิมะดิพี่น้องนะ โอ้ย แต่ว่า เย็นให้จิ๊บจิ๊บ ลบเท่าไหร่นะลบห้าลบหกองศาป่ะ
ลบหกครับ
ลบหกองศา เฮ้ย ละอองหิมะก็ยังมาโปรยๆนี้น้อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ห้าโมง เช้านะครับห้าโมงเช้าละตรงนี้
ใครอยากรู้บรรยากาศก็ไปนอนในช่องฟรีซนะครับ
บรรยากาศช่องฟิตคือกันเลย <laughs> เออ น้ำเสมอวางไว้ค้างคืนนี่เป็นน้ำแข็งเบิดละ
กันไปไม่ได้พยายามเหนียวดูๆเด้อคันโดนเหนียวนี่หูเหนียวนี่บ่เปิดพี่น้องเอ้ยมันเย็น
เออ
เจ็บก็อย่างนี้ดันออก ดันค่อยบวมหมดแม่เหนียวดัน
โอ้ยตาย
ดีนะดีนะว่า
พยายามพยายามเหนียวดูๆ
ผมไม่มีปัญหาเรื่องเยี่ยวอ่ะ ตะเกียวผมเป็นที่ทำความร้อน
นี่เอ้ามีธงสีน้ำเงินพร้อมทิ้งธงสีน้ำเงินไปนะ โอ้ยตาย วันมันวันมันทางบกกันเด้อจัดการนี่ ไปเดี๋ยวกินข้าวกินปลากันบัดเนี้ย อุ้ยนะ อุ้ยลมบัดนี้ โอ้ย
เป้าหมายแล้วครับ
อืมเอาประมาณละ ปิดงาน นะครับ ใกล้ปิดงานแล้วสำหรับนี้นะครับเดไปช่วงบ่ายก็ไปบอลส่ง ลม เสร็จแล้ว ตัวไปบอลไม้กันบัดเนี่ยมีช่องบอลมันเนี่ย หากินข้าวกินปลากันไปน้องมันเนี่ยดู เย็นบ่เย็นนะ เอาน้ำไปข้างกระเป๋า จนมันเป็นน้ำแข็ง อือบ่ต้องแช่ตู้เย็นให้มือ ท่าน ไปกินข้าวกินปลากันบัดเนี่ย ทีมงานนะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ลอยแล้ว
เออ
ไปให้
เรียบร้อยแล้วครับลูกเสือเดินทาง
เดินทางแล้ว
เรียบร้อยแล้ว ไปอีกโมงหนึง
ไป
หือหือแดงหมดแล้วครับ
บายบาย บายมาก็วางราง ต่อสายไฟกันแล้วกัน ทีมงานนะ วันที่สอง ปิดท้ายแล้วนะเก็บงาน อ่ะ ตัด นี่พี่น้อง วางลงวางรางแส้ฟงแส้ไฟ ต่อจำเศร้าแล้วมาเลย เก็บงานสุดท้ายแล้วของวันนี้นะครับ ของงานโซลาร์เซลล์นะเย็นปานไหนก็เดินทางเจ้ากองไฟมาได้ <laughs> สี่โมงเย็นแล้วสี่โมงเย็นแล้ว อ้าย ทีมงานนะ ตตตตตตตนี่ละพี่น้องเตรียมเก็บขยงขยะกัน เรียบร้อยนะครับ หน้างาน ตั้งโซลาร์เซลล์ อันนี้มาบอลไม้บอลแมนบอลเก่ามาเช้านี้เด้อพี่น้องมาบอลไม้อีกบอลนึง นะครับบรรยากาศเลย บรรยากาศหลังจากหิมะละลายไปหมดแล้ว ต่อจำเศร้าเรียบร้อย เขาก็อี ติดตั้งโซลาร์เซลล์ค่ายให้ ไฟฟ้าให้กับรัฐบาลนะครับของเกาหลีใต้นะครับ
โอ้มือนี้จัดงาน
เออ เสร็จแล้ว แต่ตัวกระบะกับซองกันแล้วบัดนี้ คุณนะ
กลับกลับบ้านพี่น้องเลย
โอ้คุณนะสิ่งงานนะ
กลับแล้วครับกลับแล้ว
กลับแล้วกลับแล้ว
หมดเวลาแล้ว
โอ้ย
ห้า ห้าโมง
ห้าโมง กลับบ้านแล้วพี่น้อง นี่แหละครับ ทำงานรายวันในเกาหลีใต้นะ เป็นแบบนี้ละเอาหน้างานฟังพี่ฟังน้องให้ได้ดูกันนะครับ โอเคพี่น้อง กลับบ้านครับเดินงานเดินทางกว่าเทศบ้านก็สองชั่วโมง
สองชั่วโมง
โอ้โหเนอะ
วันนี้ห้าโมง
โอ้ตอนนี้ห้าโมงไปถึงบุญก็รอบๆสองทุ่มละ ทุ่มกว่าๆเออ โอเคพี่น้องก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ผมแล้วก็ทีมงาน กลับบ้านก่อนนะครับไปเจอกันคลิปหน้ามือกระสันเอาเย็นจิ๊บๆเลย พูดนะขาดสายอุ่นไปได้โอเคพี่น้องสวัสดีครับไปเจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย